บทที่หก แลกหัวใจ เป็นเชคาห์นจริงๆ เขายังเป็นคนเดิมในความทรงจำของเธอ โครงร่างสูงใหญ่กำยำ ใบหน้าคมกร้าวแต่กลับไม่ดูเย็นชา คงเพราะดวงตาสีทองคู่นั้น ราวกับกำลังยิ้มได้ ปลายนิ้วเรียวสั่นน้อยๆ เรื่องราวแต่ละตอนที่เขาเคยช่วยเหลือเธอผุดขึ้นมาในสมอง มันแล่นไปเรื่อยๆ จนหยุดที่เขานั่งลงแล้วแตะโคนขาซึ่งมีเลือดไหลของเธอ
แผลลึกมากเราต้องค้างที่นี่ให้เธอได้พักก่อน
หัวใจของจื่อลี่เต้นโครมครามอย่างแรง แบบที่ไม่เคยเกิดกับใคร
คุณสะสมของพวกนี้
หญิงสาวสะดุ้ง หันไปหาเจ้าของน้ำเสียงแหบห้าวซึ่งทำลายความเงียบ เขาหยิบกระปุกเครื่องเทศที่วางบนโต๊ะกลางขึ้นมาดูอย่างสนอกสนใจ เชคาห์นไม่เคยเห็นใครทำของกระจุกกระจิกพวกนี้เลย มันดูเป็นงานที่ต้องใช้ความพิถีพิถันมาก ไม่มีใครในเผ่ามีมือช่างประดิดประดอยแบบนี้ เป็นของที่จื่อลี่ทำอย่างง่ายๆ เธอใช้ท่อนไม้เซาะกลวงตรงกลางแล้วทำฝาปิดแค่นั้น ความละเอียดลออยังนับว่าห่างไกลจากของใช้ในสมัยที่เคยเป็นราชาอสูร
เพิ่งหัดทำมันเหมาะไว้ใส่พวกเครื่องปรุงดี
เธอว่า เบนสายตากลับมาที่การทำอาหาร เพราะไม่อาจทำใจให้สงบขณะสบตาของเขาอีกแล้ว ยิ่งนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เธอก็ยิ่งรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง
เครื่องปรุงรึ ผงพวกนี้ก็กินได้งั้นเหรอ
เขาประหลาดใจ เชคาห์นมองไม่ออกว่าล้วนทำมาจากผักป่าและสมุนไพรที่ไม่มีใครชอบกินหากไม่อดอยากจริงๆ แต่จื่อลี่เอาใบสมุนไพรพวกนั้นมาป่นเป็นผงไว้ใช้โดยเฉพาะ
ทำมาจากอะไร
เขาถามต่อ เธอส่งสายตาไปยังตะกร้าผักป่า
บางอย่างมีกลิ่นหอมและรสชาติดีฉันเลยป่นละเอียดไว้
ดวงตาสีทองจดจ้องตามตำแหน่งที่เธอบอก ครู่หนึ่งเขาก็เข้าใจ หยิบบางกระปุกขึ้นมาดม แต่เพราะไม่ชินต่อกลิ่นเครื่องเทศ ไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงร่างสูงจามฟึดฟัด หญิงสาวหัวเราะ
อย่าเล่น เอาไว้ฉันทำให้คุณดูว่าใช้ยังไง
ไม่นานนักเธอก็เตรียมอาหารเสร็จ เพราะกลัวว่าเขาจะรังเกียจที่เป็นกระดูก เธอจึงทำออกมาหลายอย่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว่าแล้วก็เคืองตัวเองไม่น้อย ชวนเขามาบ้านครั้งแรกกลับให้กินเศษเนื้อและกระดูก ความประทับใจที่มีต่อกันจะลดลงหรือไม่ แล้วแบบนี้เธอจะขอให้เขาเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตได้อย่างไร ทว่าในสายตาของชายหนุ่มกลับรู้สึกเหลือเชื่อ ไม่คิดว่าทั้งหมดนี้ทำมาจากกระดูกกองหนึ่ง แม้เขาจะเคยได้กินแบบนี้ในวัยเด็ก แต่ไม่มีอะไรที่ดูดีใกล้เคียงกับที่เธอทำให้เลยแม้แต่น้อย เขาไม่เคยเห็นใครทำอาหารสวยเท่าเธอเลย แม้แต่คีน่าที่ทำของกินในงานเลี้ยงรอบกองไฟก็ยังสู้ไม่ได้ บนโต๊ะมีไขกระดูกย่าง น้ำแกงไขกระดูกใส่ธัญพืช และเนื้อติดกระดูกที่ถูกนำมาเสียบไม้ย่างเป็นไม้เล็กๆ หลายไม้วางเรียงเป็นแพ เธอเลื่อนไปวางไว้ใกล้เขา แล้วค่อยๆ โรยเครื่องเทศในกระปุกลงไป
คุณคงกินเผ็ดไม่ได้มั้ง งั้นใส่น้อยๆก็แล้วกัน
เธอเดาถูก ไม่เพียงเชคานไม่กินเผ็ด ทว่าคนในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีใครได้ยินว่ามีรสเผ็ดมาก่อน พวกเขาไม่รู้จักเครื่องปรุงรส นอกเหนือจากเนื้อย่างหรือต้มแล้วสิ่งที่โปรดปรานคือรสเปรี้ยวหวานของผลไม้เท่านั้น เชคานลองกินอาหารที่เธอทำ ทันทีที่รับรู้ได้ถึงรสชาติแปลกใหม่ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป ไม่รู้ว่าเป็นรสชาติแบบไหน แต่เขารู้สึกดีมากๆ มันแผ่ซ่านขึ้นไปทั่วทั้งโพรงปาก ลามไปจนถึงจมูก จากนั้นจึงรู้สึกโล่ง แล้วยิ่งอยากกินมากขึ้นกว่าเดิม
คุณลองไขกระดูกย่างกับน้ำแกงด้วยสิ
เธอว่า ชายหนุ่มไม่ปฏิเสธ ทั้งสองอย่างนั้นก็อร่อยไม่แพ้กัน มองเขากินพักหนึ่ง เธอจึงจัดการกินอาหารของตนเองบ้าง คงเป็นเพราะอาหารอร่อยเกินไป เสียงพูดคุยในตอนแรกจึงเงียบลง เชคานลอบมองร่างที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เพราะโต๊ะไม่ใหญ่มาก เขาจึงสามารถจ้องเธอได้อย่างใกล้ชิด เบื้องล่างหัวเข่าของทั้งคู่ชนกัน คิดว่าเธอช่างเปราะบางจริงๆ กระทั่งหัวเข่ายังอ่อนนุ่มแบบนี้ เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอทำอาหารอร่อย หัวหน้าเผ่าก็คงไม่รู้เช่นกัน แต่เมื่อทบทวนก็เห็นว่าดีแล้วที่ไม่มีใครรู้ ไม่อย่างนั้นงานหัวหน้าหน่วยทำอาหารคงตกมาถึงเธอ หน้าที่แบกหามซากสัตว์ออกแรงแล่เนื้อนั้นหนักเกินไป ไม่เหมาะกับมือขาวบางคู่นี้สักนิด
จะหมดแล้วเหรอ ฉันเติมให้คุณนะ
ไม่รอให้เขาได้เกรงใจ เธอก็หยิบหม้อมาตักเติมให้จนหมด จนแล้วจนรอดก็กลายเป็นว่าเชคานเหมากินคนเดียวเกินครึ่ง
ผมกินอาหารของคุณหมด เดี๋ยวผมจะไปเอาของตัวเองมาให้
ทีแรกเขากลัวว่าความใจดีที่มีให้ชิคูจะเป็นการสิ้นเปลืองอาหาร ไม่ใช่หรอก มันยังมีเหตุผลอื่น ตอนนี้กลายเป็นเขาเสียเองที่มาแย่งเธอกิน
เดี๋ยว ไม่เป็นไร
เธอยื่นมือไปรั้งเขาไว้ก่อนจะทันได้คิด จากนั้นจึงปล่อยท่อนแขนกำยำที่เธอกำไม่รอบอย่างเก้อเขิน
ฉันกินอิ่มแล้ว
ชายหนุ่มยังดูไม่คล้อยตามเธอ ชั่วขณะนั้นจื่อลี่เกิดความคิดบางอย่าง
ถ้าคุณคิดจะเอามาให้ฉันจริงๆ ฉันมีของที่อยากได้อยู่
อะไร
หัวใจนะ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
เธอรีบปฏิเสธพัลวัน กลัวเขาจะคิดว่าเธอกำลังเอาเปรียบที่นำกระดูกมาแลกหัวใจ
ฉันแค่อยากลองชิม ขอชิ้นเล็กๆ เท่านี้
เธอวาดวงกลมบนโต๊ะ
อย่างอื่นไม่ต้องเอามาให้แล้ว
เชคานครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง คิดว่าเธอไม่เคยออกล่าทั้งชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้กินหัวใจจริงๆ ในที่สุดเขาก็ตกลง
ได้สิ ผมจะแบ่งมาให้
ชายหนุ่มรับปากเรื่องหัวใจ แต่เรื่องอื่นๆนั้นยังไม่ได้พูด เขาจากไปไม่นานจึงกลับมาที่บ้านของเธออีกครั้งพร้อมอาหารจำนวนมาก จื่อลี่อ้าปากค้าง
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องเอามา
ไม่ได้เอามาให้เปล่า
ดวงตาคมกริบจ้องเธออย่างนิ่งสงบ ดูเหมือนเขาจะสรุปผลมาแล้วและไม่ต้องการให้เธอตอบเป็นอื่น
ต่อไปนี้ผมมากินกับคุณ
หลังจากที่ว่าไว้เมื่อวันก่อน วันต่อมาเชคานก็ทำอย่างที่พูด มาเคาะประตูบ้านของเธอตั้งแต่เช้า นี่เป็นเวลาที่คนในหมู่บ้านกำลังตื่นและเตรียมตัวออกไปทำงานประจำวัน ทว่าจื่อลี่กลับต้องกุลีกุจอมาเปิดประตูให้เขาก้าวเข้ามานั่งในบ้าน คนยังเมาขี้ตา แต่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารเช้า
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ไม่ต้องรีบก็ได้ ผมรอ
ชายหนุ่มมองไปรอบบ้านอย่างสำรวจ ไม่รู้เลยว่าคนฟังลอบส่งสายตาค้อนให้ตน เมื่อวานพอเขาพูดอย่างนั้น เธอก็ตกใจกับปริมาณอาหารที่เขานำมาให้ เห็นเขาว่าเอามาไว้ที่เธอทั้งหมด ต่อไปนี้จะมากินกับเธอทุกมื้อ ความเกรงใจหายไปอยู่ไหนกัน ริมฝีปากบางเม้มลงพยายามกลั้นหัวเราะ เธอไม่เคยรู้เลยว่าเชคานจะเห็นแก่ของกินได้ขนาดนี้ แบบนี้ถ้าพวกเธอทั้งคู่สนิทสนมกันแล้ว จะพูดเรื่องทำเด็กกับเขาง่ายขึ้นหรือไม่ คิดเองก็หน้าแดง
ในเตาไหม้แล้ว
เขาเตือนด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
ไปนั่งรอ ไปนั่งเฉยๆ เดี๋ยวนี้นะ
เขาลุกมาตั้งแต่ตอนไหน ร่างสูงไหวไหล่ พลางเดินสำรวจรอบๆ ไม่มีอาการของคนที่อยากนั่งรอแม้แต่น้อย เพื่อเป้าหมายในอนาคต เธอคงต้องปล่อยให้เป็นไปแบบนี้ แต่สักวันอาจหัวใจวายตายก่อนแน่นอน